พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Disney Speedstorm เกมแนวขับรถแข่งรวมตัวละครจากดิสนีย์นั่นเองนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการในมือถือมาก่อนใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาเปิดให้บริการแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PlayStation นะฮะ Nintendo Switch และก็ PC ครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มสามารถเจอกันได้หมดเลยนะครับ เล่น cross platform ได้ และที่สำคัญนะครับ คือเกมนี้มันรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ซึ่งมันก็รองรับมาตั้งแต่ตอนที่ลงในมือถือแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันครับ ด่านนี้ผมเล่นเป็นกูฟี่นะครับ มาหนึ่งก็พยายามเหยียบคันเร่งให้มันไปที่สีเขียวให้ได้นะครับ ถ้าเกิดทำได้ก็จะได้รับโบนัสนะครับ โอเค ได้ boost มาแล้วกดไปเลยกันแล้วกันครับ ไอเทมก็ได้มาแล้วก็ ผมกดค้างเลยก็แล้วกันครับ อย่างเช่นไอเทมเมื่อกี้คือถ้าเกิดกดค้างเนี่ย คนเขามาอยู่ใกล้ๆเราก็จะทำให้ได้รับ damage นะครับ ส่วนนี้เป็นเร่งความเร็วเนาะ โอเค boost ไปเลยครับถ้าเกิดเจอไอ้นี่ก็คือขึ้นไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไม่ถึงเนี่ยกระโดดได้นะ คือเกมนี้มันมีคำสั่งกระโดดนะครับ โอเค เก็บ skill ต่อครับเหมือนเดิมครับผมนี้กดค้างไว้ โอเค โดนไปครับผม กลิ้งไปเลยจ้า <laughs> ส่วนการ drift นะครับ เรา drift จนกว่าล้อมันจะลุกเป็นไฟนะครับ เราถึงค่อยปล่อยเนาะ มันจะได้รับโบนัสการ boost ด้วยนะครับ โอเค ไป ส่วนไอเทมนะฮะ เราสามารถปล่อยไปด้านหลังได้ด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมใช้จอยเล่นหรือว่าใช้มือถือเล่นหรือว่าคีย์บอร์ดมันกดคนละปุ่มกันนะ ก็แล้วแต่กันละกันครับ ต้องไปศึกษาให้ดีครับ กดอะไรมันทำอะไรบ้างนะฮะ โอเค อันนี้ได้สลับซ้ายขวามา โยนไปด้านหลังรัวๆเลยละกัน โอ้โห โดนแซงเลย drift นานเกินไป โอเค ได้ boost แล้วครับไป จะทันที่หนึ่งไหมเนี่ย เฮ้ย ขึ้นทันไหม โดดขึ้นดิ โดดขึ้นดิ โอ้โห ไม่ทันครับ ความเร็วตกไปเยอะเลยครับ นี่คือความซวยของผมครับ drift ไปยาวๆ ยาวๆครับผม เกือบจะได้ boost แล้วครับ แต่ที่หนึ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ ตามไม่ทันเลยฮะ โอเค เร่งความเร็วไป ปื๊ด นี่ boost ต่อไปครับผม ใช้ skill ต่อเนื่อง คราวนี้ผมกลับขึ้นมานำที่หนึ่งแล้วครับ drift ไป เส้นชัยอยู่ด้านหน้านิดเดียว ดูจาก minimap แล้ว ไม่น่าจะมีใครตามทันครับ โอเค ได้ของอีกก็ drift ต่อครับผม เรียบร้อย โอเคครับ ได้อันดับหนึ่งจ้า เดี๋ยวคราวนี้เล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผมจะเล่นกัปตันแจ็คสเปโร่ให้ดูนะครับ ดูซิว่ารอบนี้จะได้ที่เท่าไหร่ครับ โอ้โห เบียดกันนัวๆเลยครับผม ไป boost โอ้โห ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยครับ โดน skill ก่อนแล้วครับผม boost ต่อ ผมอยู่อันดับโหล่เลยคิดดูก็แล้วกัน <laughs> แหมไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองนะครับ จังหวะขุกขิกแบบนี้ โอ้โห ระเบิดอะไรกันเต็มหน้าเลยครับ คนที่อยู่หน้าก็อาจจะโดนแกล้งบ่อยหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ โอ้โหของผมได้กับเขาบ้างไหมเนี่ยได้เนาะไปกัปตันแจ็คเอาดาบฟาดไปครับผม ไม่โดนใครเลย <laughs> ไม่โดนใครเลย เฮ้ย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 มือทุบมือทุบโอ้โหหลบทันอ้าวขึ้นมาที่หนึ่งอย่างรวดเร็ว โอ้โหโดนแซงอย่างรวดเร็วเหมือนกัน <laughs> โคตรนัว อุ้ยโอ้โหโดนสลับซ้ายขวาไม่เป็นไรครับผมขึ้นรางได้แล้วเร่งความเร็วไปดิ นี่แน่ โอเคครับรอบแรกขึ้นที่หนึ่งได้ครับแต่ว่ารอบต่อไปนี่จะยังไง ได้ skill สลับมาครับผมใช้เลยแล้วกันนี่ ไปครับผม skill สลับนี่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่เหมือนพวก skill โจมตี แล้วแจ็คกับสเปโร่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดไม่มี skill ป้องกันด้วยนี่ว่า โอเคใช้ skill ไปก่อนเลยแล้วกันครับมาใครเข้ามาใกล้ๆผมโดนแน่ครับ boost เลย boost boost โอ้จะหลุด track ไป drift ไปใช้ skill ด้านหลังบ้างดีกว่า ไป ปุ๊บอุ้ยโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับผมความเร็วตกเลย ไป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  นี่เนี่ยใช้ดาบโบบะโบบะเข้าให้โอ้แล้วก็โดนโจมตีอีกครับความเร็วนี่หายไปอย่างเยอะเลยครับ ไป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  โดนมือทุบปะเนี่ยไม่โดนเนาะ โอเคยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่อยู่ที่3ก็ยังโอเค ยังมีโอกาสพลิกไม่พลิกแล้วล่ะโอ้โหโดนขนาดนี้ไม่พลิกแล้วล่ะ item ก็ไม่ได้แล้วมาทางขู่ข่ายอีกต่างหากโอ้โหบอกเลยครับ ที่โลไปดีแบบนี้อ้าวยังคงแซงได้อยู่ในช่วงท้ายนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับถึงแม้ว่าจะนำที่1มาแต่ก็ไม่ได้ที่1ตลอดไปนะครับ ส่วนโหมดการเล่นนะครับก็จะมีทั้งเล่นคนเดียวแล้วก็ multiplayer นะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะมีอันแรกสุดเลยที่ต้องเล่นก่อนคือสนามเริ่มต้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวระบบอื่นๆมันจะไม่เปิดนั่นเองครับจะได้เป็นการฝึกการเล่นไปด้วยส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็น season tour นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นคนเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางด่านเนี่ยเราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่เขากำหนดให้นะครับแล้วก็มาที่เลเวล15เลยแล้วก็พยายามดูพวกภารกิจเสริมด้วยครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับเช่นใช้ skill นู่นนั่นนี่เป็นต้นครับ ส่วนอันต่อมาเป็นอีเวนต์จำกัดนะครับอันนี้คือเหมือนอารมณ์ประมาณ quest ประจำวันนั่นแหละเขาก็จะมี quest ให้เราทำตามที่กำหนดถ้าทำได้ก็ได้รับของรางวัลไปเท่านั้นเองครับส่วน multiplayer จะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกสุดเนี่ยก็คือเป็น Rank Match นั่นเองครับ สามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยรวมแล้ว 3 คนนะครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยมันจะมีการคิดของด้วย พูดง่ายๆคือท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครไว้อัพดาวไว้เนี่ยมันก็จะมีผลตามนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็น multiplayer คุมเลเวลอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของเลเวลตัวละครมาเกี่ยวข้องครับ พูดง่ายๆคือฝีมือล้วนๆนะครับ แถมยังใช้ตัวละครที่เราไม่มีได้อีกด้วยนะครับ และมาที่เลเวล 30 เลยเป็นไงล่ะ ส่วนสนามแข่งส่วนตัวอันนี้ก็เอาไว้สร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็คือให้คนหนึ่งสร้างห้องไว้ครับก็เลือกสนามอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นน่ะเราจะได้รับเลขห้องมาใช่ไหมครับเราก็เอาเลขห้องนี่แหละครับไปให้เพื่อนทีนี้เวลาเพื่อนเข้ามานะครับก็ให้เลือกเมนูเข้าร่วมการแข่งแล้วก็ใส่เลขเมื่อกี้นั่นแหละครับเข้าไปเท่านั้นเอง ส่วนโหมดสุดท้ายเป็นเล่นอิสระในพื้นที่อันนี้ก็คือเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับก็สูงสุด4คนเนาะซึ่งการเล่นในนี้เนี่ยมันจะไม่ได้คิดคำนวณค่าประสบการณ์หรืออะไรให้ทั้งสิ้นพูดง่ายๆก็คือเป็น map ที่เอาไว้ฝึกซ้อมนั่นแหละ ส่วนการอัปเกรดเลเวลนักแข่งดูด้านซ้ายล่างได้เลยครับมันจะมีคำสั่งปรับเปลี่ยนนักแข่งใช่ไหมนั่นแหละก็เลือกใครก็ได้สักคนหนึ่งที่เราต้องการนะครับทีนี้ดูด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีหลายเมนูมากนะครับอันแรกคือการอัปเกรดนั่นแหละครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะใช้ตัวไหนบ่อยๆอยากเก่งก็คืออัพตัวนั้นนั่นเองนะครับแล้วมันมีการเลื่อน rank ด้วยนะก็ต้องไปสะสมเศษชิ้นส่วนมาก่อนซึ่งมันก็ได้จากหลากหลายวิธีครับเช่นเปิดกล่องหรือว่ากาชาปองประจำวันอะไรเงี้ยไปทำภารกิจต่างๆนู่นนั่นนี่เห็นไหมครับมีเพียบเลย ส่วนเมนูต่อมาเป็นลูกทีมนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวละครที่มาสนับสนุนการเล่นของเรานั่นเองครับแต่ละตัวละครก็จะมีการบวกสถานะที่ไม่เหมือนกันด้วยและลูกทีมแต่ละคนเนี่ยมันจะมีการบวก buff โบนัสของไอเทมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเลือกตัวละครที่ไม่ได้มีไอเทมนี้มาเนี่ยก็อาจจะไม่ work ถูกไหม ส่วนการปรับแต่งอันนี้ก็คือจะเป็นพวก costume แล้วก็แอนิเมชันการชนะนั่นเองนะครับถ้าเกิดมีก็มาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เนาะ ส่วนรถแข่งนะครับมันก็สามารถเปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับก็อย่างเช่นสีรถอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้เลยเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีการเลือกปีกด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามีปีกก็สามารถมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับล้อก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะได้ทั้งรูปแบบแล้วก็สีเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ส่วน skill เนี่ยมันเอาไว้ดูเฉยๆครับว่าตัวละครตัวนี้มี skill อะไรบ้างนะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันจะ level up เองอัตโนมัติจากการที่ท่านผู้ชมเลื่อนดาวนั่นเองครับดาวยิ่งสูง skill มันก็จะยิ่งเยอะแล้วก็ความแรงก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วย ส่วน season pass เกมนี้ก็มีเนาะท่านผู้ชมสามารถมาดู mission หรือว่าภารกิจที่ต้องทำแต่ละวันได้เลยนะครับหรือว่าจะดูประจำ season ก็ได้ครับถ้าทำไหวก็ทำไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเติมเงินมี pass ทองขายนะครับจะได้รับรางวัลมากกว่าชาวบ้านเขาเนาะถ้าเกิดคนไม่เติมเงินเนี่ยจะได้รับรางวัลแค่ตรงนี้นะครับที่มันมีคำว่าฟรีอ่ะฟรีฟรีฟรีอันนี้คือรับฟรีนะครับ ส่วนร้านค้านะครับก็มีพวก costume มีของขายเพียบเลยนะครับแล้วมีของฟรีด้วยนะอย่าลืมเข้ามารับทุกวันด้วยนะครับแล้วของที่ขายเนี่ยมันจะมี3สกุลด้วยกันนะครับอย่างตอนนี้มันจะเป็นกิจกรรมของอาลาดินอ่ะเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะมีแต้มตะเกียงเยอะนะครับอันนี้ก็อย่าลืมเข้าอีเวนต์เยอะๆกันแล้วกันจะได้มีแต้มมาแลกเนาะแล้วก็อันที่เป็นโทเค็นนะครับอันนี้คือเราสามารถเติมเงินได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่มันเป็นอันนี้มันจะได้จากการลง rank match อะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูกันแล้วกันครับว่าจะซื้ออะไรครับมีของให้ซื้อเยอะเหมือนกันนะ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นการตั้งค่าเนี่ยจะมีหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมนะครับ ใครที่ใช้คีย์บอร์ดก็ลองเข้ามาดูปุ่มก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เราเปลี่ยนปุ่มด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนได้อิสระนะ ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องมาเลือกกันเอาเองนะครับว่าที่เกมมีให้ 3 รูปแบบเนี่ยถนัดอันไหนมากที่สุด ส่วน controller ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีให้เราเปลี่ยนปุ่มนะครับ มันจะมีตัวอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าต้องกดปุ่มไหนทำอะไรบ้าง ส่วนการตั้งค่าของเกมนะครับ อันนี้คือจะมีพวกหน่วยนั่นเองครับ ว่าจะเป็นกิโลเมตร หรือว่าเป็นไมล์อะไรแบบนี้นะครับ ตัวช่วยเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมไม่ชอบเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดตัวช่วยเลี้ยวเนี่ย คือเกมมันจะพยายามแบบเลี้ยวให้เราเองในทุกๆ จังหวะ บางทีเราไม่ได้อยากเลี้ยวอะเราอยากจะไปทางลัดอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าปิดไว้ดีกว่าเล่นเองอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเร่งความเร็วอัตโนมัติอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมชอบไง เพราะว่าขี้เกียจมานั่งกด R2 ค้างไว้เลยแบบนั้นอะ ส่วนอันต่อมาเป็นมุมกล้องและการแสดงผลนะครับ อันนี้ก็ลองมาเช็คตรง FPS กันละกันเนาะ คือบางทีมันเปิดไว้สุดแล้วกระตุกอะ่ะ ก็ลองมาลดดูกันแล้วกันนะครับ พวกขนาดหน้าจออะไรเงี้ยก็ปรับได้ ส่วนนั้นต่อมาเป็นกราฟิกนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมสามารถปรับที่ตรงนี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยเกมมันปรับให้ไง ก็โอเคเลยนะ สวยลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาต่อการเล่น ส่วนเสียงอันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมนะครับ เราไปดูภาษาดีกว่าเนาะ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่ามีภาษาไทย ซึ่งมันก็มีภาษาไทยมาตั้งแต่ในเวอร์ชันมือถือแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการล็อกอินเนี่ยมันอยู่ที่แพลตฟอร์มครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือเนี่ยมันก็จะมีการล็อกอินด้วย Google Apple อะไรแบบนั้นนะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัว Gameloft ID ก็ได้นะ อันเนี้ยจะเป็น ID ของทางค่ายเขานะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะย้ายไปเล่นในเครื่องอื่นๆอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้ล็อกอินด้วย Gameloft ID เอาไว้นะครับ ซึ่ง Gameloft ID เนี่ยมันต้องการแค่อีเมลกับรหัสผ่านนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีก็ลองสมัครดูกันละกันนะครับ แถมมีภาษาไทยรองรับแบบนี้ด้วยก็ยิ่งสมัครง่ายเข้าไปใหญ่เลย ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มากรอกในที่ตรงนี้เลยนะครับ ใครมีก็มาแบ่งปันกันหน่อยกันละกันเนาะ